บ้าชื่อจับเหมือนเจน
ชื่อคอยทราบเลย
บอกคนไทยด้วยนะครับที่นี่มันประเทศเขมรไม่ใช่ประเทศกัมพูชาประเทศไทย คือประเทศเขมร บอกไทยด้วย ที่นี่คือประเทศกัมพูชาไม่ใช่ประเทศไทยบอกด้วย ถ้ากัมพูชาอยู่เอาที่มึงอ่ะ แค่คลามมา แต่มาจามอ่ะมึงไม่ให้กูอยู่หรอกจะบอกให้
เอาต่อมาបងម៉ែបងប្អូន <coughs> គ្នាទាហានមកច្រើនណាស់ទាហានមកច្រើនណាស់មើលហើយប្រជាជនមកតវ៉ាប្រជាជនមកតវ៉ាពីប៉ុតដាចការអំពៅយកអស់ហើយយកអស់ហើយយកអស់ហើយវ៉ាវ
โอ้
นะครับ ฝากบอกยังไงนะ
อืม
ต้องเอาหลักฐานมาดิ
อ่า
เอาโฉนดมาดูสิ
เออ
ว่าที่ของคุณไหม ไทยเขายึดหลักตามเขตแดน
อ่า
วันนั้นน่ะไทยเขาเอาป้ายไปประกาศเพื่อไม่ให้คนลุกล้ำเข้ามาในพื้นแผ่นดินไทย
ครับ
ถ้าลุกล้ำเข้ามาแล้วจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย นะบอกเต้พลว่า คือไทยนะเอารถหนามไปใส่ถูกแล้วไทยยึดหลักการของการขีดเส้นแดง
อ๋อ
ย้อนไปก็คือ เมื่อปีพ.ศ. 2516นะ
ครับ
จุดนั้นเป็นป่า เป็นทุ่งนา
อืม
นะและมาปีพ.ศ. 2518เขมรหนีตายเข้ามาอาศัยพื้นแผ่นดินตรงนั้นอยู่และ UN ขอให้ไทยนะ
ดูแล
ดูแล
อ๋อ
แล้วก็ทำให้เป็น เขาเรียกว่าศูนย์หลบภัย
อ๋อก็คือพูดง่ายๆก็คือ เกิดสงครามล้างเผ่าพันธุ์ที่เขมร
ใช่
พวกนี้ก็หนีตายมาประเทศไทยและสหประชาชาติเนี่ยขอให้คนไทยดูคนเหล่านี้หน่อย
ให้ช่วย
เขาเรียกว่ามนุษยธรรม
ใช่ใช่
เนาะ
เพราะว่าจุดนั้นอ่ะเป็นป่านะครับเป็นป่าแล้วก็ทีนี้เมื่อมาอยู่แล้วไม่กลับ
อ๋อ
อยู่แล้วไม่กลับเหมือนบ่าวเต้ยใช่ไหม
ครับ
มาอยู่บ้านผมมาขออยู่
เหมือนเรามาอยู่ประเทศไทยอย่างเงี้ยแต่เราไม่อยากกลับเราอยากอยู่อยากเป็นคนไทยเลยอยากได้เป็นดินไทยเลย
เหมือนวันหนึ่งอ่ะบ่าวเต้ยบนมาอยู่ห้องของผม
อ๋อ
แล้วบ่าวเต้ยบนไม่กลับ
ครับ
พอไม่กลับแล้วอยากยึดห้องผมอยู่เลยอ่ะ
อยากได้เลยเอาเป็นของตัวเองเลย
คืออยากจะบอกนะครับที่บอกว่าประกาศเปล่าเสียงตามสายมานะบอกว่าไทยอยากได้ดินแดนเขานะ คือถ้าเกิดไทยทำแบบนั้นนะไทยโดนโลกประณามแน่นอนไทยจะทำอะไรต้องมีหลักฐาน
อันนี้คือคลิปล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นวันที่4ที่ผ่านมานี่เองนะ ที่บ้านหนองจานอ่ะเอาอีกแล้วไอ้พวกที่ถือท่อนซุงไล่ตีทหารอ่ะเอาอีกแล้ว
คือเขาจะเอาแบบนั้นเลยคนเขมรจะทำแบบนั้นเลย
ก็คือบ่าวเต้ยพลอยากจะพูดนะเขาบอกว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนที่ไม่อยากมีเรื่องกับใคร เป็นคนที่รักสันติรักสงบเขาบอกเขาไม่อยากสู้ใครไม่ได้หรอกมีแต่เขาอ่ะโดนคนไทยรังแกแต่สิ่งที่เราเห็นทีนี้ถือท่อนซุงถือท่อนไม้ไปไล่ทหารไทยนี่เลยคือคนดีเขาทำกันส่วนตัวบ่าวเต้พลคิดว่านี่คือพฤติกรรมของโจรป่า
ก็ผู้นำเขามาจากนั้นอยู่แล้วอ่ะ
และผมไม่เข้าใจว่าทำไมทหารบ้านเขาทำไมไม่ห้ามและประกันไปเอาประชาชนไปอยู่ข้างหน้าแล้วตัวเองไปอยู่ด้านหลังมันคืออะไร
ก็คือคำตอบไปแล้วบ่าวเต้พลนะฮะคือเขาจะเอาประชาชน
ครับ
มาเป็น เกาะกำบัง
ครับ
แล้วก็เขาสู้ไทยไม่ได้แล้วทหารนะ
อื
คืออยากจะบอกกันเลยว่าสู้ไทยไม่ได้ด้วยหลักฐานและด้วยกำลัง
ม อืม
ก็ต้องใช้ประชาชน และการด่าทอ
อ๋อ อ๋อ
นะบ่าวเต้พลนะ
คือกดดัน
แน่นอน
อืม
กดดันเขาสนับสนุนกันไงบ่าวเต้พลเราก็เห็นมาตลอดเลยว่าสนับสนุนประชาชนตัวเองให้
อืม อ๋ออืมอืม ทำผิด
ด่าไทย จากภาพที่เราเห็นนะบ่าวเต้พล
ครับ
คนที่มาเนี่ย แน่นอน 100% คือถูกจ้างมา
โอ้เออเห็นบางคลิปพอทำเสร็จแล้วก็ไปจ่ายตังค์กัน
ถูกจ้างมานะครับ
อ่าอ่า ครับ
เขมรถูกจ้างมา กับไทยมาด้วยใจ
อืม
นะครับคุณดูนะครับเวลา ไทยเขาไปถือธงและเขาไปต่อสู้นะ รัฐบาลไทยเขาจัดการเลยนะ
อืม
ประกาศกฎอัยการศึกเลยนะครับไม่เข้ามายุ่งนี่คือไทยเขาจัดการแต่พวกคุณไม่จัดการแถมยังส่งเสริมกันอีก
อ๋อ แปลกนะแปลกนะ
พอได้ผล มันไม่ใช่เรื่องแปลกมันคือพฤติกรรม
นะพฤติกรรมของโจรป่าแท้จริง
ถ้าไม่โง่ไม่ใช่เขมร
โอ้โห ถ้าไม่โง่ไม่ใช่คำเมนต้องใช้คำนี้
คือเขาจะอ้างว่า
อ่า
โดนกระทำทั่วโลกแล้วศาลตอนนี้โลกเขารู้แล้วเขาไม่สนพวกคุณก็เลยใช้วิธีการแบบนี้เหรอ
อ่า น่าสารเตี้ยนะ
พวกคุณจะเอาประชาชนไปต่อสู้เพื่อรักษาดินแดนของตัวเองเหรอ มันเป็นเรื่องของทหาร
อืม ครับ
หมายถึงบ้านหนองจานโคกสูงนะสระแก้วนะเป็นพื้นที่ศูนย์อพยพ
โอ้เขาก็รู้อยู่แก่ใจเนาะ
เขาก็รู้อยู่พ่อแม่คุณไม่ได้บอกอะ
แต่ทำไม แต่ทำไมเขาถึงอยากได้แผ่นดินคนอื่นมาเป็นของตัวเองเนาะทำไมนะนิสัยคนเขมรทำไมเป็นคนแบบนี้
เอาก็อยู่แล้วอะมาอยู่แล้วอยากได้ไงหมอเทพล
คืออยู่แล้วแบบอยู่ดีกินดีอุดมสมบูรณ์แผ่นดินไทยมีความสุข
มาปลูกอ้อยมาปลูกข้าวมาทำไร่อยู่ตรงนั้น
อืม
ประเทศไทยคนไทยเขาเดือดร้อนที่เขาอยู่ตรงนั้นเขามีโฉนดนะเขาไปโชว์นะ
อืม
แล้วเขาหนีออกมา
อืมเขาอยู่ไม่ได้
เพราะ อยู่ไม่ได้ทนพฤติกรรมไม่ไหว
โอ
เพราะ
้
หลังจากที่เขามาอพยพมาอยู่ปุ๊บ
อ่าอ่า
มันมีเรื่องของระเบิดที่วางเอาไว้
อืม
คนที่เขาเคยอยู่แล้วเขาย้ายออกมา
เขากลัว
ใช่
อ๋อ
และที่เห็นเอารถหนามไปวางในบ้านนะก็คือเขตแดนของไทยเพราะคนในปลูกบ้านอยู่เอาไว้
เออ อืม
หลักหมุดก็มี
อืม
หลักหมุดดินแดนก็มี
ครับ
ทุกคนไม่ดูหรอกคุณจะมาพูดชี้หน้าชี้หน้าตะโกนด่าไทยอย่างเงี้ย
อืม
พฤติกรรมแบบนี้มันไม่ได้มีอยู่ในคนของผู้ที่ต้องการสันติภาพ ถ้าพวกคุณต้องการสันติภาพจริงๆพวกคุณไปบอกรัฐบาลของพวกคุณ
อ๋อ อืมแต่ว่าแต่คำพูดของเขาแล้วมันย้อนแย้งกับการกระทำเขานะ
มันเหมือนเขาด่าเขาเอง
อ่ะเขาบอกเขาชอบสันติภาพเขาเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆเขาบอกไม่เขามีแต่คนไทยรังแกเขาบอกแต่สิ่งที่เราเห็นทำไมเขาแบกท่อนซุงแล้วไปไล่ทหารไทย และก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีเนี่ยคือสิ่งที่เขมร ออกมาพูดแล้วก็บอกประเทศไทยเป็นแบบนู้นเป็นแบบนี้ นะบาโว
ก็คือคนไม่ดีเขาจะไม่ชมเขาเองหรอกครับทุกคนเขาจะไม่ว่าเขาไม่ดีหรอก
อืม อืม
คนโจรเขาจะบอกเขาว่าไม่ได้บอกว่าเขาเป็นโจรหรอก เขาจะบอกเขาเป็นพระเอกตลอด
โอ้เป็นพระเอก
นะครับ จากภาพที่เราเห็นเนี่ยโอ้โหนะฮะ
อืม คือวีรบุรุษนะคนที่ถือท่อนซุงใหญ่ๆเนี่ย
เขาได้ทุนนะได้เงิน
โอ้
ได้ทุนได้เงินแล้วก็แบบนี้มันเหมือนเป็นการรักชาติ
อ่า โอ้คือความแสดงออกการรักชาติอย่างนั้นเหรอ
ทำไมพวก คุณไม่ไปสมัครเป็นทหาร นะฮะก็เพราะว่าพวกคุณมีพฤติกรรมแบบนี้ไง
อืม ครับ
การคัดเลือกทหารไม่ได้คัดเลือกด้วยคุณภาพ
ครับ
ไม่ได้คัดเลือกด้วยฝีมือ
ครับ
ใครอยากสมัครก็ไปเป็นแต่ไม่มีการอบรมไม่มีระเบียบ
อ๋อไม่ต้องตรวจร่างกายเหรอ
ไม่เชื่อฟัง เขาบอกว่าคนแก่ยังไปสมัครเป็นทหารได้เลยเห็นไหม
โอ้ไม่ต้องตรวจร่างกายไม่ต้องอะไรผ่านว่าเป็นโรคเป็นอะไรไม่สน
เขาบอกว่า อ่ะทำไมส่งทหารที่ตกค้างจากการสู้รบมาเลยขาหัก
อืม ครับ ครับ
กลายเป็นบ้าก็กลายเป็นบ้าเลยเพราะคุณเอาคนแก่เป็นทหารไม่ได้มีการฝึกอยู่ในสมรภูมิรบอ่ะ
อืม
ฟังเสียงเครื่องบินก็ประสาทหลอนแล้ว
อืม โอ
คน้แก่แค่ตกหลุมเนี่ยก็ขาหักแล้วกลับบ้านไปนะ
อืม อืมก็
ไทยเขาส่งกลับขึ้นไปมันดีเท่าไหร่
หาว่าคนไทยทำอีก
ก็หาว่าคนไทยทำอีก
ก็คือเอาง่ายๆก็คือคนที่มาเป็นทหารของพวกคุณเนี่ยไม่มีศักยภาพเลยไม่มีเต็มการพร้อมที่จะเป็นทหารอย่างประเทศไทยเนี่ยนิ้วงอเขายังไม่เอาแล้วเนาะ
ไม่เอา
แค่นิ้วงอนะไม่ได้เป็นไรนะร่างกายดีนิ้วงอเขาก็ถือว่าไม่สมบูรณ์เนาะ
ไม่สมประกอบร่างกาย
แต่ว่า
ไม่เอา
บ้านเขานี่คือเดินได้เอาหมดเลยอายุเท่าไหร่ไม่สน นี่คือเขมรเนาะ
ก็นี่คือประเทศที่เขาบอกว่าโลกรู้แต่เขมรไม่รู้
โอ้โห ประเทศที่วัฒนธรรมส่วนรวมของโลกเขาเป็นระดับหนึ่งใช่ไหมประเทศที่เกิดเขาเรียกอะไรกำเนิดทุกอย่างจากประเทศเขา นะ
คือนะถ้าเกิดจะพูดว่า ไทยไปขโมยดินแดนนะฮะคือไทยนะต้องยึดหลักเขตแดนนะฮะเขตแดนที่ลุกล้ำนะฮะอย่างที่บ่าวโบบอกว่ามี18หลังคาเรือนที่ลุกล้ำแผ่นดินไทยมาจุดนั้น
อืม ครับ โอ้
และพวกคุณเข้ามาทำกินปลูกไร่ปลูกอ้อย
ไม่เสียภาษี
คือไม่ใช่มันจะคือตอนนี้ไทยเขาต้องรักษาอธิปไตยของเขาเขาไม่อยู่ดีได้ไปปักเอาของพวกคุณ
โอ้ เพราะว่า อืม
คือไทยอ่ะเขาทำหนังสือท้วงศาลโลกไปตลอดเวลาและUN ไปตลอดเวลาแล้วแต่เขาให้คุณอยู่
อืม อืม
แทนที่คุณจะขอบคุณเขาสำนึกคุณในบุญคุณของเขาคุณกลับมาเลรคุณ
เนรคุณ โอ
ตะโกนด่าทอเนี่ย
้ อืม
มันใช้ได้เหรอใช้คำที่ไม่สุภาพ
อืม ขอบคุณไม่มีแถมยังมาด่า
นะคุณจะเอาแบบนี้เลยครับคุณจะเอาแบบวิธีการนี้เนี่ยโชว์โลกเขาได้เห็นนะฮะว่า
โอ้โห อ่า
การทหารคุณไปมุดหัวอยู่ไหน
อ่า
ทำไมไม่ทหารจัดการหรือรัฐบาลจัดการ
ครับผม
ถ้าว่าไทยเขาไปยึด
ครับ
เขาไปลุกล้ำไปเอาดิงคุณก็จัดการทางการทหารสิ
ครับ ครับผม
แล้วก็บอกศาลโลก
ครับ โอเคนะบาโบคลิปนี้ก็ฝากเนาะคนไทยถ้าเห็นคลิปนี้นะเขาบอกเองนะวันที่นี่คือแผ่นดินเขมรเขาบอกว่า แต่ผมดูแล้วไม่เชื่อนะว่าเป็นแผ่นดินเขมรผมว่าเป็นแผ่นดินไทยนะแต่ว่าพฤติกรรมของคนเหล่านั้นที่มากระทำถือท่อนซุงมาขับไล่ทหารไทยดูลักษณะเลยมันโจรป่านะครับผมเนาะก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะบาโบเนาะ
ครับผม
ครับสบายดีครับผม
สำบายดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม